แบบนี้ใช่ปะที่มาของคำว่าเกิดอยากจะกิน คืออยากจะกินหมูกระทะแต่ยำมันก็ดูน่าอร่อย เนี่ยครั้งแรกเลยนะกับการเป่าเค้กที่มีแต่หมู ขอแวะมาถ่ายรูปแป๊บนึง อ่ะต่อคือเค้กเขาสูงซะด้วยก็ตามที่เห็น 3 ชั้นเบาๆ หมูแต่ละชั้นจะไม่เหมือนกันจะเป็น 3 ชั้น สันคอกับเบคอน ถ้าตอนเนี้ยน่าจะที่แรกที่เดียวในไทยเลยนะที่มีแบบเนี้ย เอามาโปะกินพร้อมข้าว เอามาจิ้มกับน้ำจิ้ม แหมแล้วข้าวกับน้ำจิ้มนะ อร่อยซะด้วยสิ ต่อจากหมูก็จะต้องเนื้อเสือร้องไห้ออสเตรเลียนี่แหละ เอามาผ่านความร้อนนิดๆพอ เนื้อมันจะได้นุ่ม ตัวมันจะได้ฉ่ำแล้วค่อยไปจิ้มกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไข่ดองอร่อยไม่เกินจริง ส่วนเนี่ยยำเฮหรือก็คือยำรวมมิตรเมนูสุดฮิตประจำร้านสำหรับสายยำทั้งหลาย มีผัดมาม่าที่เราว่าอร่อยมาก กลิ่นเหมือนผัดหอยลายเลยอะแต่ว่าเขาใส่เป็นไก่กรอบมาให้ อร่อยพอๆกับเห็ดเข็มทองทอดโคตรกระเทียม เราว่ารสชาติเนี่ยคล้ายกุ้งแพเลยนะ เฮ้ยมันอร่อยนะว่าไป อ่ะได้มาแล้วรูปที่พี่พนักงานถ่ายให้ ใครที่สั่งเค้กหมูสามพี่น้องไปก็คือได้หมด แล้วไม่แพงเลยนะ อันนี้ยืนยันนั่งยันนอนยันยังหมูเซ็ตเล็กบวกชุดผัก ราคาเริ่มต้นที่ 399 เห็นปะราคาดีมาก ไปลองกันดูที่ร้านเฮหมูกระทะ